ปิงมือสปริงคนสั้น นานารินนะครับ
คนอื่นนะครับที่เข้าฐานนะครับผม
ตอกมันขายงานมันเองนะครับอ่ะนี่พี่น้องไปมือกัน
แม่นครับ
เดี๋ยว นี่เดี๋ยวภาพไปมึงเทสั้นตอกนะครับ ของมือนี่เอ้ยดินนึกว่าสปริง นี่นะครับนานารินนะครับเดี๋ยวยังไงเป็นสั้นตอกให้มึงนะครับ
อันนี้ของน้ำมดใส่เลย
นี่พี่น้องเดี๋ยวพามามึงมือขันเทพนะครับมือสปริงมือสปริงคนสั้น นานารินนะครับ เดี๋ยว <laughs> อันนี้ต่อคู่ใจป่ะครับนี่ คู่กายว่า
บ่บวกเลย
ของใคร
ของผมนี่แหละ
อ๋อ
ตอกอีหยัง
ตอกใต้ติว
มันหมาเสน่ห์เลย
ตอกใต้ติว
ใช่ตอกใต้ติว meeting นี่แหละจะเอามา
แสดงว่าคู่นี้ก็ของ
เอามาแจก
หมาเสน่ห์
นารินเหมือนกันนี่
ไม่ใช่คนละคู่ของผมมันจะเป็นสีน้ำเงินตรงนี้
อ๋ออันนี้ของผมนี่
อ๋อ นี่วะ
แม่นครับ
ของน้ำมอส
แม่นครับ
ทั้งมอดบ่นี่
นี่บ่เจ้าของ
นี่บ่เจ้าของเห็นแล้ว เอออ่ะเดี๋ยวให้พี่นรินทร์นะครับเพิ่นสั้นในมือนะมือขอมือนะครับมือขอมือพี่น้อง
ใครที่
เอาสเต็ปธรรมดาก่อน
จับได้เราก็จะเลื่อนไป ให้กับคนอื่นนะครับที่เข้าฐานนะครับผม
เพิ่มเลเวลเพิ่มเลเวลเพิ่มเลเวล
ขอเอวหน่อย
เดี๋ยวผมอะ
ไม่ไปทางหน้า น่าจะซอยดีนะเนี่ย
ขอมือพี่น้อง
รับฟัง number นะครับ
มือนะครับฟัง
ผมเห็นผู้ใดสั่นไว้ว่าเห็น สั่นอยู่ท้ายรถ
ถือว่าสั้นตอกเนียนนะครับ
ผู้ใด
เป็นอีกคนนะครับที่ว่าสั้นตอกเนียนนะครับ
น้ำมอดบ่ นี่นี่นี่
ผมเห็นสั้นนี่ถือว่า
ผมเห็นยืนสั่นต่ออยู่ท้ายรถ
เนียนมากๆนะครับ
สั่นต่อกัน
มือการจับตอกนะครับพี่น้อง นี่นะครับนานารินนะครับโอ้ยฉายา มือสปริง มือสปริง
มือสังหาร
มือสปริง
มือสปริงเอวมือสปริงอะไรอะ
ง่าย หมอบไว้นี่หมอบไว้นี่
ใส่ใส่ใส่
หมอบไว้นี่อันนี้อย่างเดียวอันนี้
เดียวมาล่องกันที
ว่าไปหอดพันเนื้อนี่ก็จะเซ็ตนะนี่นะครับตอกคู่นี้นะครับ นี่นะนี่นารินนะครับหรือว่านารินนารินนะครับมอบให้นะครับ ผมพาตะกีนะครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวสิเอาไป test นะครับไป test แล้วก็ไปเอาไปถ่ายคลิป บรรยากาศดีๆกับตอกคู่นี้นะครับ นี่นะครับ
ได้ไหมน้ำคอดี
ของน้านารินนะครับนี่เจ้าของตอกนะครับ เดี๋ยวไปมือผลงานนะครับว่าจะเด็ดสำใดนะครับกับตอกคู่นี้นะครับพี่น้อง
โอ้นี่
อ่ะขอบคุณครับ
ครับผมครับ ฝากด้วยครับฝากด้วย
มันก็ดี
เดี๋ยวค่อยไปมือผลงานนะพี่น้องให้ ตอกมันขายงานมันเองนะครับอ่ะพี่น้องไปมือกัน
แม่นครับเป็น